หรือ All New สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง สามพัน อันนี้ใส่กล่องไปแล้วนะฮะ มา remap เพิ่มนะครับ จัดให้นะครับ เต็มระบบนะฮะ มาดูฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ของ Super Storm เอ ไอ นะฮะ อ่า สามารถจูนผ่านมือถือได้นะครับ เชื่อมนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์นะฮะ อ่า จูนเพิ่มจูนลดง่ายๆนะฮะ แค่ปลายนิ้ว นี้หมดหนึ่ง อ่า ลองกลับไปดูจูนเพิ่มหมดสอง อ่า เพิ่มก็สามารถบวกเพิ่มไปเลยนะฮะ อ่า เราลองธรรมดาก่อน อ่า อันนี้ปกตินะ ลองเบิ้ล บวกครับแต่จูนเพิ่ม อ่า ลองเพิ่มควันนะครับ อ่า เพิ่มควันง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะฮะ ดึงปุ๊บ เพิ่มปั๊บนะครับ อ่า อ่า ลองดูปิดกล่องนะครับ จะขับแบบเดิมๆก็ปิดกล่องนะฮะ ก็ดูสักสองสามเกียร์นะครับคร่าวๆ ก็ลงมาลงไป